การจัดตั้งพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา มีจุดมุ่งหมายในการปฏิรูปการบริหาร และการจัดการการศึกษา เพื่อสนับสนุนการสร้างนวัตกรรมการศึกษา สามารถจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับบริบทในพื้นที่ โดยสามารถมีการบริหารจัดการที่ยืดหยุ่น คล่องตัว ไม่ต้องอิงกับกฎระเบียบที่ไม่จำเป็น หรือไม่เอื้อจากส่วนกลาง มีกลไกการจัดการการศึกษาระหว่างภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ภายใต้การบริหารงานของนางจุฑามาศ เทพหัสดิน ณ อยุธยา โรงเรียนสระแก้ว ได้ดำเนินการขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษามาอย่างต่อเนื่อง ตามขั้นตอนของคณะกรรมการนโยบายพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา พัฒนากรอบหลักสูตรพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาโรงเรียนสระแก้ว เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ตามเป้าหมายในการเป็นนวัตกรสระแก้ว รักสระแก้ว พัฒนาสระแก้ว ภายใต้การดำเนินงานของโครงการขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรม การศึกษาจังหวัดสระแก้ว จนเกิดเป็นหลักสูตรห้องเรียนพิเศษ STEM STEM Education หลักสูตรแห่งนวัตกรรม เพื่อพัฒนานวัตกรที่แท้จริง หลักสูตรห้องเรียนพิเศษ STEM มุ่งเน้นให้เกิดกระบวนการคิดและแก้ไขปัญหา เน้นการเรียนรู้ผ่านกระบวนการจริง ซึ่งนำไปสู่การสร้างนวัตกรรม ผ่านรูปแบบการเรียนรู้โครงงาน ประสานกระบวนการออกแบบ เชิงวิศวกรรม ตามแนวคิด สืบเสาะ ค้นคว้า ออกแบบ พัฒนา สู่การแก้ปัญหาที่ยั่งยืน ภายใต้กรอบแนวคิด รักสระแก้ว พัฒนาสระแก้ว จนมีผลงานนักเรียนที่ได้รับรางวัลระดับชาติ และนานาชาติดังนี้ ชนะเลิศระดับชาติ งานมหกรรมวิชาการ กลุ่มโรงเรียนผู้นำ สี่สิบหก ไอ ซี ที โครงงานเครื่องช่วยหายใจกึ่งอัตโนมัติสำหรับใช้ในภาวะฉุกเฉิน จากเครื่องพิมพ์สามมิติที่ควบคุมด้วยไมโครคอนโทรลเลอร์ เอส เค Mini Ventilator ที่มีแนวคิดมาจากความต้องการการช่วยเหลือ บุคลากรทางการแพทย์ในจังหวัดสระแก้ว ในช่วงวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ชนะเลิศระดับชาติ งานมหกรรมวิชาการ กลุ่มโรงเรียนผู้นำ สี่สิบหก ไอ ซี ที โครงงานเครื่องรีดเส้นพลาสติก จากขวดพลาสติกสำหรับเครื่องพิมพ์สามมิติ Plastic Extrusion Machine for ทรี ดี Printer มีแนวคิดจากการลดปัญหามลภาวะจากขวดพลาสติกที่มีมากในชุมชน อีกทั้งยังเพิ่มมูลค่าได้มากถึง หนึ่งร้อย เท่า ชนะเลิศระดับชาติ งานมหกรรมวิชาการ กลุ่มโรงเรียนผู้นำ สี่สิบหก ไอ ซี ที โครงงานเครื่องแยกขยะอัตโนมัติ ด้วยระบบปัญญาประดิษฐ์ Automatic Garbage Sorting Machine with เอ ไอ System มีแนวคิดมาจากการนำเทคโนโลยี ระบบปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ มาช่วยในการจัดการปัญหาขยะในชุมชน ชนะเลิศระดับชาติ ศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด โครงงานเครื่องพิมพ์สามมิติ จากเครื่องพิมพ์สามมิติ เอส เค ทรี ดี Printer ที่มีแนวคิดจะลดต้นทุนในการผลิตเครื่องพิมพ์สามมิติ เพื่อต่อยอดสู่การนำไปใช้เป็นสื่อการเรียนรู้สำหรับโรงเรียนในจังหวัดสระแก้ว จากการมุ่งมั่นและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ห้องเรียนพิเศษ STEM กำลังต่อยอดองค์ความรู้จากรุ่นสู่รุ่น และได้ดำเนินการสอบเค้าโครงโครงงานพิเศษ เสร็จสิ้นไปเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ประกอบไปด้วย หนึ่ง โครงงานแอปพลิเคชัน Baby Deaf and Vac Reminder โครงงานที่นักเรียนทำร่วมกับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว เพื่อหวังให้เด็กๆ ปลอดภัยจากโรค โดยผ่านการฉีดวัคซีน และช่วยแบ่งเบาภาระของบุคลากรทางการแพทย์ให้น้อยลง สอง Innovative ยู วี ซี Sterilizer สามารถลดปริมาณขยะติดเชื้อภายในชุมชน อีกทั้งยังสามารถช่วยผู้คนในชุมชน มีสุขภาพที่ดีห่างไกลโรคระบาดต่างๆได้ สาม โดรนจากเครื่องพิมพ์สามมิติ เอส เค Micro Drone โดรนซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่กำลังได้รับความสนใจและเป็นที่นิยม จึงเป็นแนวคิดที่จะสร้างโดรนจากเครื่องพิมพ์สามมิติ ผ่านการควบคุมด้วยระบบกล่องสมองกล ไมโครคอนโทรลเลอร์ เพื่อนำมาใช้เป็นสื่อการสอน วิชาการออกแบบและเทคโนโลยี ในการเรียน coding และต่อยอดสู่การประยุกต์ใช้ในพื้นที่การเกษตรของจังหวัดสระแก้ว สี่ โครงงาน เอฟ อาร์ ดี for Visually Impaired หมวกติดตั้งเซ็นเซอร์ที่สามารถช่วยเหลือกลุ่มผู้สูงอายุ หรือบุคคลทั่วไปที่มีความบกพร่องทางสายตา ให้สามารถรับรู้ถึงสิ่งกีดขวางรอบตัว ห้า โครงงานแอนิเมชันสื่อการสอนพื้นฐาน การขับขี่อย่างปลอดภัย เราได้จัดทำแอนิเมชันสื่อการสอนขั้นพื้นฐาน เกี่ยวกับกฎหมายทางจราจร เพื่อเป็นการให้ความรู้เบื้องต้นในการขับขี่อย่างปลอดภัย หก โครงงาน เอส เค Mini Reminder ในปัจจุบันมีการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรผู้สูงอายุ และในจำนวนนั้นก็มีผู้ป่วยติดเตียงเป็นจำนวนมาก ซึ่งผู้ป่วยติดเตียงอาจมีอาการหลงลืม ทานยาไม่ตรงเวลา เราจึงอยากสร้างสิ่งที่สามารถอำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยติดเตียง และผู้ดูแล และเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยติดเตียงที่อยู่ในชุมชนและสังคมต่อไป เจ็ด กล้องจุลทรรศน์ดิจิตอลจากเครื่องพิมพ์สามมิติที่ควบคุมผ่านไมโครคอนโทรลเลอร์ เอส เค Microscope กล้องจุลทรรศน์ที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการศึกษา และขยายโอกาสให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลน ในการเรียนรู้เพื่อพัฒนาจังหวัดสระแก้วต่อไป แปด โครงงาน เอส เค Smart Home Learning Media โมเดลบ้านอัจฉริยะ สื่อการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณ และรายวิชา coding เก้า ยุทธวิธีทางเรือ Naval Tactics เกมที่ช่วยฝึกกระบวนการคิด ในรูปแบบของเกมวางแผนกลยุทธ์ทางเรือ ที่ช่วยพัฒนาการวางแผนและเพิ่มทักษะกระบวนการคิด สิบ โครงงานเกม Last สื่อการเรียนรู้การเขียนโปรแกรมที่เด็กนักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ไปพร้อมกับการเล่นเกมที่เป็นกิจกรรมยามว่างส่วนใหญ่ของเด็กนักเรียน บทบาทของครูในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กับการเรียนการสอนแบบ Active Learning ในพื้นที่นวัตกรรม เมื่อการศึกษามีการเปลี่ยนแปลง ลักษณะของผู้เรียนมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ผู้เรียนมีอิสระในการเรียนมากขึ้น การเรียนรู้เปลี่ยนเป็นการเรียนรู้แบบร่วมมือ ความสนุกสนาน และการเล่นเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอน ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงไปสู่การพัฒนาชุมชน และสิ่งแวดล้อมได้ ครูจำเป็นต้องเปลี่ยนจากผู้นำเป็นผู้ตาม เปลี่ยนจากผู้สอนเป็นโค้ช เชื่อในศักยภาพของผู้เรียน สร้างพื้นที่ปลอดภัย กล้าลองผิดลองถูก และผลักดันผู้เรียนให้ทำในสิ่งที่ชอบ จนนำไปสู่การเป็นนวัตกร เพื่อพัฒนาจังหวัดสระแก้ว และโลกต่อไปในอนาคต